มิตซูบิชิมอเตอร์สในประเทศไทย ฉลอง หกสิบ ปี แจก หกสิบ ล้าน ซื้อรถมิตซูบิชิรุ่นใดก็ได้ลุ้นรับทองคำหนัก หกสิบ บาท และของรางวัลมากมาย จับรางวัลครั้งแรกสำหรับผู้ที่ออกรถภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ยิ่งซื้อเร็ว ยิ่งมีสิทธิ์มาก
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
ค่ะวันนี้นะคะทางโชว์รูมเราอะค่ะบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลจำกัดนะคะก็คือทางเราวันนี้เราจัดกิจกรรม Prospect Day นะคะก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะส่งมอบกิจกรรมรางวัลของมิตซูมอเตอร์ประเทศไทยค่ะฉลอง หกสิบ ปี หกสิบ ล้านนะคะโชว์รูมเรามีผู้โชคดีทั้งหมด สี่ ท่านนะคะก็คือได้ iPhone หนึ่ง เครื่องแล้วก็ทีวี สาม เครื่องนะคะ ก็ท่านแรกค่ะเป็นรางวัล iPhone สิบสอง นะคะก็คือลูกค้าชื่อนายปฐมพงษ์ค่ะอยู่พ่วงนะคะ ลูกค้าได้รับเป็น iPhone สิบสอง นะคะท่านนี้ออกเป็นรถสี่ประตูของเราไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันอีกรอบนึงได้รับเป็นทีวีซัมซุงขนาด หกสิบห้า นิ้วนะคะลูกค้าชื่อนายชินธานาทรนิตค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สามนะคะจะได้รับเป็นรางวัล ทีวีซัมซุงขนาด หกสิบห้า นิ้วเช่นกันนะคะ ทีวีซัมซุง หกสิบห้า นิ้วนะคะลูกค้าชื่อนางสาวพิศนาเขียวนุ้ยนะคะ ก็ลูกค้าท่านนี้ออกเป็นรถกระบะไททันสี่ประตูค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าท่านที่สี่นะคะ ก็ได้รับเป็นรางวัลทีวีซัมซุงหกสิบห้า นิ้วเช่นกันค่ะ ชื่อลูกค้าชื่อนายถนอมพิไลวันนะคะ ลูกค้าท่านนี้ออกเป็นรถกระบะไททันเช่นกันนะคะ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ